ที่น้องพูดอ่ะ ชิ้นนี้แล้วมีเสียงผู้ชายพูด ราคาเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ นะฮะเจ้าของร้านก็พูดพูดออกมาว่า ห้าถึงหกพันถ้าห้าถึงหกพันผมว่ามันเป็นการพูดราคาที่ไม่ชัดเจนซึ่งในตลาดทองเขาทำกันไม่ได้ นะฮะเราไปเข้าร้านเนี่ยเราจะไปบอกว่าราคาทองวันนี้ สามหมื่นประมาณ สามหมื่นสี่ถึงสามหมื่นแปดมันไม่ได้ต้องบอกชัดเจน แล้วเสร็จแล้วลดเหลือ สามร้อยแปดสิบแปดบาท ลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะที่ ผิดปกติสำหรับการค้า สำหรับสคบ อันนี้ผมว่าหน่วยงานราชการจะต้องมาควบคุมแบบแบบจริงจังแล้วก็สมาคมร้านขายทองจริงๆเนี่ย ถ้ามันยังต้องมีขายทองออนไลน์อยู่อ่ะควรจะจับ คนที่ขายทองออนไลน์ไปขึ้นทะเบียน อีกประเภทหนึ่ง ให้ชัดเจน แล้วต้องแจ้งราคา ชัดเจนไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆคลุมเครือคลุมเครือ แล้วใช้อารมณ์แบบลดบ้าเลือด นะฮะจากห้าหกพันเหลือสามร้อยอ่ะ เออ ผู้บริโภคที่จิตไม่แข็งก็จะเป็นเหยื่อการตลาดไป นะอันนี้อันนี้ก็พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆสามร้อยแปดสิบแปดยังมีกำไรแล้วพูดไปทำไมว่าราคา ห้าพัน แต่ว่าพูดได้ถามว่าพูดได้ไหมพูดได้พูด สองหมื่น ก็ยังได้แต่ถามว่า ถ้าระบบราชการ หน่วยงานสคบ เข้ามาดูแลแบบใกล้ชิด กระทรวงพาณิชย์สมาคมทองจะรู้ว่าทำไม่ได้ ผมจะขายบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะผมยังถูกควบคุมเลยว่าราคาต้องไม่เกินเท่าไหร่ แล้วจะขึ้นจะลดได้ทีละไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเช่นเดียวกัน อันอันอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นผมว่าการขายทองออนไลน์อ่ะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่เล่นกับอารมณ์ของคน เล่นกับความอยาก เล่นกับความโลภ เล่นกับ moment ว่ามีน้อย ลดให้เยอะเลยนะ ถ้าจะขายแพงก็ต้องบอกมีน้อยคนก็จะกลัวไม่ได้ก็ต้องรีบซื้อ สามหมื่นสามพัน แต่ถ้าเกิดจะขายเยอะก็บอกโอ้โห ห้าหกพันลดเหลือสามร้อยลดเยอะมาก คนก็โอ้แย่งกันถูกจังถูกจังมันจะมีสอง moment เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกผู้บริโภคเองก็มีส่วนผิด ผู้ซื้อเองก็มีส่วนผิด ที่ ไม่ใช้หลักการและเหตุผล เข้าใจใช่ไหม ที่ไม่ใช้หลักการและเหตุผลในการใช้ชีวิตซื้อของ อ้าว TikTok เตือนบอกไม่ขายของ ทุกคนช่วยกันอุดหนุนนิดนึง เดี๋ยว TikTok ให้ลงนะฮะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะน้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกอันนี้คืออร่อยมากเมื่อวานนี้ ให้ผู้กัน เอากลับบ้านไป ตั้งเยอะเมื่อวานผู้กันแมงปอได้อะไรได้บอดี้โลชั่นเขาชอบมากให้เขาขนไปเลยแล้วก็น้ำพริกเต็มเลย แล้วก็เขาชอบน้ำพริกตาแดงมาก ก็บอกเอาอยากได้อะไรขนไปหมดทั้งของที่กินอยู่บนโต๊ะและของที่อยู่ข้างล่างที่ยังไม่ได้เปิด บอกอยากได้อะไรหยิบเลยหยิบหยิบหยิบเอาลังให้เข้าไป ทุกคนลองดูนะคนละหนึ่งกระป๋องก็ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องบอกกับผู้ซื้อทุกคนน่ะ ว่า ทำไมสังคมไทย ถึงยังวนๆอยู่กับไม่กี่เรื่อง เรื่องความเชื่อผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คนไทยอ่ะที่ระบบราชการไทยต้องมี ต้องมีมาตรการที่ชัดเจนต่อการขายสินค้า ที่ใช้ความเชื่อเช่นไอ้นั่นศักดิ์สิทธิ์ไอ้นี่ศักดิ์สิทธิ์ นะฮะผมว่าจะต้องจัดหมวดหมู่ขออนุญาตอย่างเป็นทางการ ถ้าสินค้าก็ต้องแยกเป็นสินค้าร้านขายทองก็ต้องแยกไปขายทองก็คือขายทอง คุณจะขายพระก็ต้องขายพระ อ่ะคุณจะขาย เท้านู่นเท้านี่คุณก็แยกออกมาต่างหากมันคลุมเครือระหว่างการขายสองอย่างผสมผสานกันมันจะไปแบบเหมือนกับ ทำให้คนน่ะ ทำให้คนรู้สึกได้ว่า ไม่รอบคอบ เพราะไปเชื่อเรื่องอื่นเลยไม่ได้ดูเรื่องรายละเอียดสินค้า สมัยก่อนก็มีจำได้ไหมที่แบบเราจะได้รับจดหมายเอ้ยคุณโชคดีนะคุณได้ส่วนลดมากมายจากสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาเท่านี้เท่านี้ให้คุณไปที่นี่ถือไปปั๊บแล้ว ในที่สุดคุณก็ต้องจ่ายเงินเยอะแยะมากมาย ถึงทุกวันนี้ก็เถอะนะฮะ call center ก็ยังร่ำรวยมหาศาลอยู่ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะมันก็เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนั่นแหละข้อหนึ่งอาจจะกลัว นะฮะกลัวไม่ได้กลัวไม่ทัน อ่าข้อที่สองเชื่อคนง่ายข้อที่สามขาดหลักเหตุผลต้องเข้มแข็งเอาไว้ แต่เข้มแข็งยังไงก็มีคนทำการตลาดแล้วก็ต้องอยู่ในหมวดนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทางราชการต้องช่วยด้วย ไม่ได้บอกเคสนี้ผิดนะไปถึงทั่วๆไป ไม่งั้นเราจะไม่เกิดปัญหาวนไปแล้ววนมาตลอดเวลาวนไปวนกลับวนไปวนกลับวนไปวนกลับอยู่ตลอดเวลา นะทุกคนไปน้ำพริกตาแดงคนละหนึ่ง น้ำพริกตาแดงคนละหนึ่งนะครับคนละหนึ่ง คนละหนึ่ง นะฮะ ส่วนอะไรที่ ส่วนอะไรที่หมิ่นเหม่ไปในทางชิงโชคทุกคน ช่วยกันไปอุดหนุนกันไป TikTok เขาบอกผมไม่ขายของคุยเรื่องอื่น เดี๋ยวผมคุยไม่ได้ทุกคนไปกดกัน ทุกคนไปกดก่อนนะครับขอบคุณนะครับ ส่วนการค้าขายอย่างอื่นที่มีข้อต่อรอง นะฮะ ลักษณะเหมือนชิงโชค จะต้องขอสันติบาลก่อนทุกครั้ง นะฮะต้องขอสันติบาลก่อนทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ข้อคิดนะ ผู้บริโภคทุกคนถ้าใครมาให้เราเสี่ยงว่าเราจะได้นู่นได้นี่ นะฮะถึงแม้จะเป็นของแถมก็ต้องขอจับฉลากแจกฟรีก็ต้องขอเพราะฉะนั้นหลักการที่บอกว่าขายสินค้าตัวนี้แล้วแถมไอ้นี่ พอแถมปั๊บเนี่ยจะอะไรก็ได้จะได้เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด กฎหมายไม่สามารถทำได้ ทุกคนเคยได้ยินไหม อ่าพิมพ์มาบอกก่อน ขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ น้ำพริกตาแดงนิดนึงเร็วทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมถูก TikTok ปิดตะกร้าเขาบอกไม่พูดถึงสินค้าเขาเลย ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย มันจะต้องไปขอตำรวจสันติบาล นะครับมันต้องไปขอสันติบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคถ้าเห็นว่ามีใครหมิ่นเหม่ที่จะขายของแล้วเหมือนมีการแจกชิงโชคหรือเสี่ยงหรือไม่ได้เท่ากัน ทุกครั้งจำไว้นะถ้าเป็นแบบนี้อย่าซื้อ ท่องไว้เลยอย่าซื้อ แต่ถ้าคุณอดรนทนไม่ไหวแล้วคุณอยากซื้อเหลือเกิน มีข้อแม้ข้อเดียวได้ไหม ขอใบอนุญาตจากสันติบาลเลขที่เท่าไหร่แล้วมาเช็ค อันประกอบด้วย กล่องสุ่ม ผมก็เคยขายสมัยก่อนนั้นเฉพาะปีใหม่ <coughs> ขอยากมากนะสันติบาลเขา ซองแดง ซองแดงซองแดง ซองแดงอันนี้ต้องขอสันติบาลแน่ๆผมดูผมดูเคสแล้วนะ ผมดูเคสแล้ว นะเพราะว่าซองแดงมันจะเป็นลักษณะของการให้เราโลภ เสี่ยงมันมีทั้งหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน นะฮะ มันก็จะแบบเวลาพูดมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะได้แค่ร้อยหนึ่งหรืออาจจะมีคนได้ห้าร้อยก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่า แต่การเสี่ยง บนแพลตฟอร์มการตลาดต้องขอ สันติบาลเท่านั้น ต้องขอสันติบาลเท่านั้นทุกคนฟังเข้าใจไหม ต้องขอสันติบาลต้องอนุญาตตำรวจ เท่านั้นสมมุติบะหมี่มาม่าจะชิงโชคแจกสร้อยทองต้องขอ สันติบาลเท่านั้น ทุกคนก็เหมือนกันบอกว่าจะสุ่มแจก ซื้อของฉันเดี๋ยวหนึ่งร้อยคนจะสุ่มแจกเงินหนึ่งแสนเงินสามหมื่นห้าหมื่นเงินหนึ่งพันต้องขอสันติบาลแต่ถามว่ารัฐบาลไปอยู่ทำอะไรอยู่ต้องขอ ถ้าเห็นว่าไม่มีขอนี่คือผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายแน่ๆนะครับอ่ะ นะ ผิดกฎหมายแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคต้องรู้เท่าทันและเรื่องกฎหมายด้วยถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยเราต้องเอากฎหมายเข้าไปใช้งาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายของเราต้องบอกอย่างเช่นอ่ะ น้ำพริกปลาสลิดนางงาม อ่ะยกตัวอย่างอ่ะอ่ะขายจริงแหละทุกคนน้ำพริกปลาสลิดนางงามน้ำหนักสองร้อยแปดสิบกรัมไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะครับมีอย.มีอายุอยู่ได้หกเดือน ถ้าว่าแค่นี้ก็คือทุกทุกกระปุกต้องเท่ากันอันนี้ไม่ว่ากัน ทุกคนไปกดตะกร้าแต่ถ้าผมบอกว่าซื้อเลยนะครับ แล้วบางบางทีนะฮะในร้อย ในหนึ่งร้อยออเดอร์อาจจะได้กระปุกละ หนึ่งพัน กรัมก็ได้อันเนี้ยผิด ผมต้องไปขอสคบผมต้องไปขอสันติบาล หรือเอาซื้อน้ำพริกผมนะครับทุกคนแล้วผมจะให้ซองแดงอีกหนึ่งซองในซองแดงจะมีทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย แล้วบางทีอาจจะมีแบงค์พัน ทุกคนได้คนละหนึ่งซองหนึ่งซองหนึ่งซองไปเสี่ยงเอาเองว่าจะได้เท่าไหร่ไม่รับประกันอันนี้ต้องขอ ต้องขอสันติบาล กฎหมายต้องขอ กฎหมายต้องขอครับ ตำรวจสันติบาลขอที่ไหนพิมพ์เลยตำรวจสันติบาล รูปแบบสุ่มเสี่ยงความไม่เท่าเทียมกึ่งการพนันหรือการชิงโชคการแรนดอมนะฮะการ แบบ ไม่ได้ให้เท่ากันทุกคนน่ะต้องขอสันติบาลหมด ต่อให้ให้ฟรีก็ต้องขอนะครับเพราะนั่นคือวิธีการ ทางการตลาด ที่เอาเงื่อนไข ที่อาจจะเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้มาใช้โน้มน้าวคนให้ซื้อสินสินค้า ต้องถูกการอนุมัติ จากภาครัฐ และภาครัฐจะต้องเห็นว่าเหมาะสมที่จะให้ ไม่เข้าข่ายหลอกลวงหรือปาหี่ หรือเอาเปรียบเขาถึงให้ อ่ะจบนั่นแหละจบข่าว อ่ะ อีกสิบนาทีเดี๋ยวไปแล้ว อยากกินขาหมูมันไม่ได้ทำเลยครับเหนื่อยมากช่วงนี้ อ่ะใครอยากดูคอนเสิร์ต ของผู้กันแมงปอบ้าง กดตะกร้ามาเร็วกดหนึ่งก็ได้อ่ะกดหนึ่งกดหนึ่ง หนังไก่ไม่เผ็ดมากครับผมกินเล่นตลอดครับผมกินเล่นตลอดตอนนี้มีคูปองลดลงมาเร็วทุกคนไปกดกันเร็ว ทุกคนตอนนี้คูปองหนังไก่เหลือเท่าไหร่เนี่ย ทุกคนตอนนี้กันแดดสองหลอด สองร้อยยี่สิบรู้สึกจะเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด ทุกคนกดกันแดดสองหลอดได้เลย กันแดดของผมเป็นกันแดดห้าสิบบวกบวกบวกนะ นะครับไม่ต้องเติมระหว่างวันเป็นเซรั่มกันแดดนะครับไม่ใช่ครีมไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวเซียนสิวหัวดำนะครับใส่สารสกัดบำรุงนะฮะไม่ใช่เฉพาะกันแดดอย่างเดียวมี บี สาม จากสวิตทำให้หน้าสว่างและไบรท์ผมใช้ทุกวันสาบานได้ แล้วก็ใส่โบท็อกจากสเปนช่วยบำรุงหน้าให้หน้าตึง เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้หน้าตึงอยู่ตลอดเวลา นะครับทุกคนเร็ว ได้ราคาเท่าไหร่พิมพ์บอกกันด้วยเพราะว่าคูปองมาพอดีผมเห็นคูปองลงมาเลยเอาตัวนี้ให้ อยากดูแน่นะโอเคเดี๋ยวผมจะรีบจัดการต่อ จริงๆแล้วผมอยากให้น้องทำงานด้านอื่น นะฮะ ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรแต่อยากให้น้องได้ลองทำอย่างอื่น เพราะไม่อยากให้น้องนั่งขายของอย่างเดียวครับ อ่ะทุกคนไปกดกันแดดกันก่อนยังไงก็ต้องใช้นะขอบคุณนะครับทุกคนไปกดกันก่อนแล้ว น้ำพริกปลาสลิดเหลือได้ร้อยแปดสิบห้ากดได้เลยบอสผิวใสของผมใช้ผลิตภัณฑ์ของผมจริงๆครับจริงๆสบู่นีนีใช้ดีมากขอบคุณนะครับสองกระปุกได้หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทตอนนี้ถูกมากๆจริงเหรอ ทุกคนน้ำพริกหนังไก่กรอบก็ถูกตอนนี้กันแดดถูกมากๆถูกสุดๆเลยนะครับมีส่วนลดด้วย ตอนนี้ก็เห็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกันใช่ไหมฮะ ส่วนทางเจ้าของร้านก็ออกมาแถลงข่าวหลังจากออกจากรายการก็ก็คนละมุมกันนะฮะก็ฟังกันไปแล้วกันนะครับ จบอ่าถามเรื่องอื่นครับ พอแล้วเรื่องนี้เหนื่อย จริงๆแล้วนะผมอยากจะให้ผู้บริโภคอ่ะให้ผู้ซื้อของอ่ะต้องดูแลตัวเองด้วยนะเพราะนี่มันก็ไม่ใช่เคสแรกๆที่แบบ